แม่งก่อนเลยในโกดัง มาแล้วแม็ก
นี่ VS มั้ง น็อก
เฮ้ยเอาเรื่อง
น็อกอีกหมด
เฮ้ยโหแท้ โอ้ บอกเกมแล้วเว้ย
เฮ้ยเกิน
<laughs> ยิงไม่ทันแล้วเว้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันวิ่งไม่ให้ยิง หมวกสองในโกดังนะ ประเด็นคือมัน AK นี่แหละกูอ่ะมันจะเล่นยากตรงนี้แหละ
ตายไปดิ
ยิงใครวะในโกดังเหรอ
เออยิงตายไปที่นึงยังเหลืออีก มันยิงกันอยู่ กูสวมรอยแม่ง
เฮ้ยเขาเรียกว่าราด
ลูกเจ็ดกูมี ลูกเจ็ดให้90นะ คูณ4
มีแล้วคนตี มาเอาลูกเกมมาให้กู เหี้ยจอร์จโพก็มีไอ้สัตว์ ตัวเยอะจังวะอยู่รอบทิศเลย
ปวดแต่ก่อนยิงคูณ4ได้เดี๋ยวนี้คูณ4ไม่ได้แล้วเนี่ย เอาสกาป่ะล่ะ
กู บ้า ลูกเขียวมีน้อย
เอาแล้วแมวคูณ4อ่ะ
ไม่
ลูกจงลูกเจ็ดกูทิ้งให้ก็ไม่เอาอีก
มีแล้ว เอามาแล้ว หมดแล้วหรือเปล่าตัวสุดท้ายเปล่ามึง
ไม่รู้มันยิงกันอยู่เลยเดี๋ยวไปเก็บของ ไม่มีเชี่ยเลยของตรง ถือสกา2กระบอกได้ถือลำโพงก็
เจอแล้วหน้ากูไอ้สัตว์ แถบหน้ากูสองตัว หมดว่ะ
เอ้ยหมดเลย โอ้ หมดเกิน
อะไรครับเนี่ย แถบคูณ 8ไว้
ไอโฟนมันดีอย่างนี้นี่เอง มันเอามาใส่อะไร เดี๋ยวเราไปยิงกับ AW ในวง
M7 ว่ะ ไม่เอาอะ
ในเมืองมี
จะไปบวกหรือจะเข้าวงอะ
เข้าวงดีกว่า ไม่ค่อยห้าวช่วงนี้กาก
เดี๋ยวต้องเรียกกูมา
เอากูเรียกมึงมาแบกอยู่นะนี่
เอาไอ้แจ๊บมาด้วยดิ ไหนๆก็ไหนๆละ
แจ๊บยังนอนไม่ตื่นเลย
ได้สอนด้วย แจ๊บก็น่าจะเป็นขึ้นเยอะแล้วมั้ง
โอ้ยแม็กเอ้ยสอนยากสอนเย็น
<laughs>
กูสอนอีตองสอนเพื่อนอีตองยังสอนง่ายกว่าสอนไอ้เจี๊ยบอีก
แจ๊บไม่ค่อยเล่นเกมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โทษที ไม่ตั้งใจเจตนานิดหน่อย
ก็เล่นหลายตาแล้วนะแต่มัน
เอ้า
ยังไงอ่ะมัน เหมือนไม่ค่อยถนัดในเกมเหมือนเกมพวกนี้ไม่ใช่สายอ่ะ ไปไม่ได้
ต้องเล่นบ่อยๆ เกมพวกนี้มันอาศัยจับบ่อย
ขนาดกูบอกปืนของตรงของแต่งอะไร ตั้งบ่อยมันก็ยังจำไม่ได้เลย ปืนอะไรที่ควรใช้
เฮ้ยเมืองน้ำมี
เออ ปั้นน้ำ
มึงกับกูจะมาเสี่ยงเลสโซนแล้วก็เอามัน กูอยากได้มันไม่ใช่แล้วกูอยากได้ปืนมาด้วย ปั๊มน้ำก่อน
เจอละ
Marked a location.
กูเปลี่ยนหน้าจอมาแม่งโทรศัพท์หน้าจอไม่สว่างไม่ค่อยสว่าง มันยิงมาแล้วไหม
หาตัวไม่เจอ
ตรงที่กู mark อะไร เจอยังอ่ะ เอ้าน็อกไอ้สัตว์เคาะจัง ตัวที่เคาะมึงน็อกแล้ว
เฮ้ยรถถัง เอาแม่งดิรถถังอะ
เฮ้ยเดี๋ยว VS ยิงกูจากไหนเนี่ย ยิงเลยยิงเลยเล่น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 เลยลงละ
น็อกสองไปดิไอสัตว์ ไปปั๊มยาก่อน
รู้จักเพื่อนกูน้อยไปแล้วเฮ้ยมันยังไม่หมดเหรอวะมันคนละตี้เหรอ
ตีเดียวกัน แจ็บไหมกูเตะก่อน แต่ปุ๊บมึงออกขวาไปนะ ปั๊มยาออกขวาเลย
อาตูโอเมื่อกี้ยิงน็อกไปตัวหนึ่ง
มาละ หลังกำแพง
มันชุบเพื่อนมันกูยิงน็อกไว้ตรงต้นไม้ตัวนึง
หลังกำแพงนี่
Watch out!
มีสโคปไกลปะวะ
ไกลสุดกูมีคูณ2กับ4
เออดีละสวย เนี่ยไอตัว VS เนี่ยไอสัส
เกือบตายนะมึง พันยาอยู่ เพื่อนมันน็อกอยู่ใกล้กูเนี่ยตัวนึง ยังไม่ได้ลาก
อ้าวน็อกอีกแล้ว ก็คมเหมือนกันนี่หว่า
แค่มันมี flare วะแสบ
แลนครับ
แสบมันมีฟ้า
กูก็มีแฟร์
เฮ้ยปูสโมกมาจะเอากูอะ มาดิ น็อกไปอีก หลังบ้าน
ยัดแม่งนี่ครับ
ไปดิเรามีรถถังอยู่กลัวอะไร
Marked a location.
ไปดิ
คือเพื่อนมันนะ
ไปเปล่ามีรถถังอยู่นะ
เฮ้ยกูแลนมาแล้วเพื่อน
จัดงั้นกูไปก่อนมึงแล้วกัน สวย หมดไหมไปในบ้านในบ้าน
ยังอีกตัวนึงเจ็บมากครับเจ็บหนักเลย
แสบ100 นัดเอาอะ
หมด เฮ้ย เอาเรื่องเหมือนกัน
เขาเรียกสองคู่หูประหาปลัยไอสัตว์ เดินยัดยังก็มีปืนดีๆ
รู้ซะแล้ว รู้ซะแล้วไอ้สัส โทรศัพท์กูดีๆพวกมึงไม่ได้เกิดกันหรอก
เฮ้ย แสบ เสียงหลุดไอสัตว์ข้างหลัง
Watch out!
ยังคาเนาะ
ไม่รู้ เฮ้ยหน้ากูมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้บอด
โอ้ยบอส ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มี
เวงเวงเวง
โทษที
ว่าไปตายดังแบบนี้ได้ไงวะ
มือมันคมไปหน่อย
ที่ยิงโดนหัวตั้งเม็ดหนึ่ง นี่มาแล้วของจริงอันเนี้ย
ไอ้แสบคูณ3 เอาปะ
ไปแล้ว ได้แล้ว แต่ยิง flare ก่อนดีกว่า เรียกส้นตีนก่อน มา
คูณ6เอาไหม
คุณหอกเลย เล่นก็ได้ กดเยอะจังวะ
นั่นนะดิไอพวกเกียร์นี่มานานได้ยังไม่รู้
โอ้ 10 คิวแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยไม่มี M4 เลยสักตัวไอ้แม่ย้อยสโมกกูมี2ลูกมึงมีกี่ลูก
ผี ไม่มีสักลูกเลยกูไปเก็บในศพแม่งไม่มีสโมกเลย
นี่กูยิงไว้นี่2ศพไปไหนศพหนึ่งวะมา2ตัวนะ ยิงลูดแม่งน็อก2เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนหลัง
ขึ้นขึ้น โอ้แฟร์ก่อน
โอ้ยคมเกินคมเกิน
ได้สันไหนอะ ตรงไหนวะฝั่งบ้านเหรอ
บ้านสามชั้นฝั่งนู้นเลย
โอเคแป๊บนึง แปลลงแล้ว
เดี๋ยวกูขอเกาะสามนะ เฮียแม่งยิงกูเกาะแตกเลย เฮียคมยิ่งหาย
คนโหดมันเยอะ
เอ้ยมาขี่รถออก ไม่ขี่รถไปบ้านฝั่งนี้
Marked a location.
หาอีกศพหนึ่งไม่เจอเลยเฮียคานไปไหนของมันวะ ลงยังแฝมึงเนี่ย
เฮ็ดจอดทำไม
เกาะสองกูละลายเลยไอ้แม่เย็ด
เอ้าไม่เห็นไฟล์คอมเพลนไอ้สัส แปลลงแล้ว
เติมน้ำมันเหรอ
เอดับ
เล่นไหม
เป็นดิ
เล่นก็จัดไปงั้นเอาเกาะมา
เอ้ย จากมือมือสันในเก่า
วัดกันดีกว่ามามึงกับกูอ่ะ เอดับกับโมซินเดี๋ยวมาใครได้น็อกเยอะกว่า มีคลิปเป็นหลักฐาน
กูไม่เคยเล่นปืนเหี้ยอะไรเลย
MG เป็นปืนคล้ายๆกอซ่าแต่แรงกว่ากอซ่าโกงใช่ไหม มาแทนร้อยนัด ลูดทีเกาะหลุดอ่ะ โดนทีเกาะหายอ่ะ ปืนพวกควยอ่ะ
เคยลองเล่นสักที
แต่มันรีโหลดช้าเสียตรงนั้นน่ะ แต่ลูดทีก็ไว้ใจมันเลย
โอ้โห
บ้านหน้าเนี่ยมีตัว
ลูก ลูกเขียว400 เก็บมาทำไม
มันใช้ลูกเจ็ด
ไม่กูเนี่ยเก็บมา400ลูกเขียว
เอาไว้ให้กูแล้ว
เดี๋ยวกูแบกยาอย่างเดียว
มันออกแล้ววะ
เครื่องนั้นมึงได้ใช้ไหมแม็ก
อย่างดี เครื่องไหนA9นะ
เออ
ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างใช้ดูนี่แล้วก็คอหาหลานอะไรประมาณนี้
ถ้าไม่ใช้กูจะซื้อต่อกูจะไปให้แม่กู
มึงอีกแล้วเหรอเครื่องเก่ากูมึงก็เอาไปอีกแล้วนะ
กูเอาหมดแหละ จะซื้อใหม่ไอ้เหี้ยกูต้องซื้อสองเครื่องสองเครื่องก็หมื่นกว่า ตังค์ไม่มีจะแดกแล้ว
เฮ้ยซ้ายมีตัวแสบ
มึงจะจอดอย่างนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยมันหลบไปแล้วขึ้นรถ
กูยังไม่เห็นตาดีแต่ว่าไอ้เหี้ย
อยู่ตรงซากรถไถเลย
เอาเจอละ เหยียบแม่งเลย
ไหนวะ
ต้องหินต้องหิน
นี่เนี่ย
เออเออเออ
ไม่เห็นมี มั่วมึงอะ
เอาไปไหนแล้ววะเมื่อกี้มันวิ่งเข้าหิน หรือวิ่งเข้าห้องน้ำวะไม่น่าใช่นะ
แม่งเข้าวงก่อน
เอาขึ้นรถไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ขึ้นรถไม่ได้เฮ้ย เอาเดี๋ยวนี้มันขึ้นข้างหลังไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้รถถังขึ้นข้างหลังไม่ได้ ไงอาจับไหม เฮ้ยข้างหน้ามีตัวสวย DP แสบมึงได้ลูกเจ็ดเปลี่ยนแล้วแสบ เดี๋ยวกูจะขึ้นเนินข้างหน้าเฮ้ยหลังมามอไซค์
โทรศัพท์กูไม่แยกเสียงด้วยนะ
แสบ มาแล้ว เฮ้ยโอ้
โอ้
โว้ยเอ้ยขี่ออกเฉย มอไซค์กูไปไหนละ
เรา
กูเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวกูเติมน้ำมันก่อน กูงึดเลยขี่หนีกูเฉย ไปข้างหน้ามา ปักกี้เข้าบ้านแดงว่ะ เอาแม่งก่อนเลย เฮ้ยขวาขวาแสบเขา
หัวเม็ดนึงนะเว้ย
ขึ้นรถก่อนไอ้เหี้ยแสบขึ้นรถแสบ ดูเลือดกู
เดี๋ยววัดได้ ไป
งั้นไปหลังเนินนะ สวยสวยสวย
น็อก
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนเลย
ทำยาก่อน
เกือบตาย
เดี๋ยวกูเล่นเอง
สลากลากได้ไหมลากได้ไหมมันอยู่ไหนวะ
เอ้า ลากไม่ได้มันอยู่ใต้เนิน
โอ้ว่าแล้วมันยิงขากูนี่เอง เหยียบคอกูใหญ่เลยเป๊กเป๊กเป๊กอยู่ เฮ้ยมันโดนบ้านแจม นะหลังคาบ้านเหรอ
ตรงบ้าน
ตายเหรอ
ตายตัวเดียว
ไปดิ
เดี๋ยวแต่มันยังไม่หมดแต่มันยังไม่หมด
บ้านยังไม่หมดใช่ไหม
เดี๋ยวดึงเลือด ยัง
งั้นเราเข้าวงไป ขี้เกียจแวะไอ้เหี้ยเรารถถังไอ้เหี้ยประเด็น
เราเข้าวง รถถังมันช้าดิ
เอาปักกี้ขวาไหม
เฮ้ยไม่ต้องหรอกกูเอาลงไปแตกแน่มึงเชื่อกูดิเขาฝั่งนู้นก็มีตัวที่เรายิงบักกี้มันอ่ะ
<laughs>
กูยิงเข้าหัวเข้าตัว2 เม็ดไม่ตกรถไอ้สัส
กูยิงโดนเม็ดเดียว โดนแบบสะกิดสะกิด
มันเข้าตัว2 เม็ดนะเว้ยเข้าหัวเม็ดหนึ่งไม่ตกรถ
มึงว่าเราจะโดนเลสโซนตายไหม
เฮ้ยรถถังพุ่มเกาะไอ้สัส
<laughs> หมดตี้มาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยกูรู้ละรับหลังคาบ้านนี้ก่อน มันขึ้นหลังคาได้เอาแม่งก่อนเลย เฮ้ยขวามีตี้
เล่นได้อยู่บ้านนะ
บ้านนี้แหละกูรับในห้องซ้อมกับพี่กบไอ้เหี้ยโดนชาร์จเละเลย
ก็ขยับ
แม่งไม่มีที่ทิ่มมั้งไอ้สัตว์ทิ่มบ้านเดียว ข้างบนมีหมอกสามครึ่งนึง
บอกสัตว์ โอ้มันยิงเข้าหัวกูตอนไหนวะไอ้เหี้ย
เป็นนายช็อตวัดกันเลย บ้านขวามีนะบ้านนี้มีตัวนะ
เช็คบ้านซ้าย
Watch out!
กูยังใช้สกายอยู่เลยเฮ้ย
เฮ้ย
มันยิงลงพื้นวะ
เฮ้ย
Watch out!
นะ
มาอยู่ห้องน้ำแน่เลย
จะได้ของอีเวนเฮ้ย รู้จัก
นี่ไง เอาปักกี้ออกแล้ว โอ้โห ไม่ให้กูใช้แล้วมึงก็เอาอย่างนี้เลยนะ แม่เย็ด เฮ้ยได้ยา
มาแล้ว
หลังมา
อืม
กูรอรับอยู่บ้านเนี่ย เดี๋ยวกูไปช่วย แอบยิงรถถังเอารถถังไป ไอ้ควาย
อย่าทะลึ่งรถลุงตู่กู
หน้าด้านเกินหน้าด้านเกินไอ้เหี้ย
ไอ้สัสเอ้
เอารถบัสอะ
ย
เฮ้ยโอ้โหมันเอา M4 ให้กูนี่เอง ใช้ไม่เป็นมันต้องใช้ไม่พี่ใช้เอง เก็บรถแม่งด้วย
ยังอยู่ได้อยู่
<laughs> เก็บรถแม่งด้วย คูณ3นั่นเนี่ยเอาปะเดี๋ยวได้6แล้ว
ได้หกแล้ว
เฮ้ยแถบรถมาอ๋อ
เฮ้ยหลังว่ะ
แถบรถมาทางริมทะเล สวยมีมาอีกคัน
มีรถมีรถมีรถ
สวย ตรงรถอีกคันหนึ่งตัวหนึ่ง
อย่าทะลึ่ง ทะลึ่งทะลึ่ง
หมดแถบหลังหมดเลย
อย่าเออ กูเลือกคนแบกไม่ผิดนี่หว่า เฮ้ยแม็กมีอีกรถกำลังขี่ไป
ใช่ไหม อยากได้ลูกเขียว ตรงไหนวะ
เฮ้ย รถข้างหน้ามา ไหนมันยิงกูจากตรงไหน
ตายไปแล้วขอบวง
โอ้ ไอโฟนคมขนาดนี้เลยเหรอวะ
ต้องซื้อแล้ว
นิ่งเกิน
ไปไหนอะขึ้นรถดิมึงจะวิ่งเงี้ยอะไรอย่างนี้ยังคนมีรถเหรอ จะกลับไปบ้านไหมหรือจะเอาของ
ว่ามันอยู่ตรงนี้นะเว้ย
หมดแล้วกูยิงตายหมดแล้ว โอ๊ย
กูก็บอกมันอยู่ตรงนี้
อ๋อกูเจอละ
ตรงไหนวะ
ตรงนี้ แสบล็อกไว้ล็อกไว้เดี๋ยวกูขี่รถ ไอสัตว์เด้อ ขอไม่ได้เหรอ
เอดับปีแล้วครับ65คิว เอาเรื่องเถอะวะ
ขอไม่ได้เหรอตัวท้าย ถ่ายรูปเปล่ามันมีรูปปั้นไก่ให้ถ่ายนะ เนี่ย กดผิด นี่ พลังอาจารย์ลูกศิษย์ไอสัตว์ มาดิมาถ่ายรูปพี่ข้างล่างลงมาข้างล่าง
นี่
โอ้
นี่การถ่ายรูปไอ้เหี้ยเอ้ยตกได้ไงวะ กูขึ้นบ่อย เออ
มา
พลังการถ่ายรูป
เอายัง
มาเด้
หนึ่งสองสาม ไอ้เหี้ย ไป
พอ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 